ก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่นเขาสวนกวางเป็นการมาครั้งแรกของผมเลยนะครับจริงๆจะบอกว่าครั้งแรกก็ได้ตอนเด็กเคยมาละครั้งหนึ่งแต่แบบจำความไม่ได้เนาะตอนนั้นอ่ะแวะมาใหม่ละกันมาถึงก็เช่ารถกอล์ฟเลยนะครับชั่วโมงละ300 บาทก็ขี้เกียจเดินอ่ะเนาะขี่รถมากรงแรกที่เราจะมาเห็นก็จะเป็นกรงของหมีนะครับเป็นหมีหมากับหมีควายไม่รู้ว่าแยกกันยังไงแต่ว่าเขามีอาหารให้ด้วยนะครับต้องซื้อถาดละ20 บาทอันนี้ก็เป็นนกนะครับแต่ว่านกอะไรไม่รู้ขายาวยาวมาก็เป็นโซนอาณาจักรนกนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นนกสักตัวผมว่ามันบินหนีออกหมดแล้วแหละแต่พนักงานไม่รู้นะเว้ยต่อมาก็จะเป็นโซนของน้องลิงนะครับจำชื่อไม่ได้แต่มันเหลือตาข้างเดียวแล้วว่าดำลิงดำไม่รู้อะมั่วถ่ายนี่ถ่ายหน่อยก็ไม่ได้เนาะเขินเขินรถมาอีกนิดหน่อยก็ยังไม่พ้นโซนของลิงนะครับทุกคนลิงตรงนี้น่าจะไว้โชว์นะครับแต่วันนี้วันที่ผมมาคือคนน้อยมากจะไม่มีโชว์นะครับก็เลยปล่อยจอยในที่สุดฉันก็เจอแกคาปิบาร่านะครับตามหามาเนิ่นนานบักนี่อย่าโดนน้ำเด้อนี่เรียบร้อยบ่ทันแหละผมเรียกอยู่โคตรนานกว่ามันจะเดินมากินสถานีคนชอบแรดโตโคตรใหญ่แล้วมันมีชื่อด้วยนะทุกคนมันชื่อว่าซาชาฮะใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเจ้าป่าครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเสือโคร่งนะครับผมแต่อยู่ดีๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นซะงั้น
โซนต่อ นี่ผม ลิง ขี่รถ ลิง น่า สถาน ก็
พี่เจ้าป่าทำแบบนี้สิแมวกลัวมาอีกนิดนึงก็จะเป็นกรงของจระเข้นะครับทุกคนแล้วเชื่อไหมผมเจอป้ายว่าห้ามรังแกสัตว์คุณพี่นี่คือสัตว์ที่ผมห้ามรังแกเหรอครับผมไม่กล้าแน่นอนนะบอกก่อนลงไปมีตุยสวนสัตว์เคยแตกเพราะไอตัวนี้ทุกคนไอหมูด้วงเนี่ยแม่งมันก็น่ารักแหละบอกเลยว่าเขาสวนกวางจริงนะทุกคนกวางโคตรเยอะเลยเยอะแบบเยอะจัดๆนะแล้วก็มีแต่ตัวมึนๆด้วยนะดูกวางเสร็จก็หมดแล้วในสถานที่นี้นะครับซึ่งเราก็ต้องเอารถกอล์ฟมาคืนแต่ว่าไม่หมดนะครับเราต้องขี่รถส่วนตัวขึ้นไปอีกบนภูนะจะเจอสัตว์อีกจำพวกหนึ่งช้างยีราฟนกกระจอกเทศม้าลายหรือว่าอะไรพวกนี้ครับพวกของแอฟริกานะและตรงนั้นก็จะมีสกายวอล์กด้วยเหมือนเขาสร้างขึ้นมาใหม่นะนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครอยากเดินชมสัตว์แบบชิลๆอะไรอย่างงี้ก็แนะนำให้มานะสวนสัตว์ขอนแก่นเขาสวนกวางจัดเลยขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบตัดจบ
ช่วง อ่ะ จาก ยังไม่ ก็มา